หมุนไปอีกทางสิลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งมากลูกดูยิ้มพนมมือสวยเลย
เล่นมากกับเราเล่นมาก
โอ้โห
ไหนเล่นบ้าง
โอ้น้ำลายหยด
อันนี้นี่คนนี้คนนี้เตรียมแล้วคนนี้เตรียมแล้วคนนี้เตรียมแล้ว
ตัวนี้ตัว
นี่นี่ฉันพร้อมฉันพร้อม
ไม่
ปุ๊ โอ้มันเป็นมือโปรเนอะมันเป็นมือโปรเนอะมันเข้าเข้าเข้าออกออก
ฉันน้ำลายย้อยไหน
อันนี้นี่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 ก่อน อ่า
อันนี้นี่ที่เขาเอาด้วยเขาเอาด้วยอ่ะอยู่ใกล้ๆกันอ่ะคุยกัน
อ่ะ
ก่อนที่เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อน
น้ำลายหยดมากเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูกมันมันนี่เลยปะปุ๊กมันโดนเสื้อมันแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะมา เออมา
โอ้โอ้ยเราสู้เขาไม่ได้เราอย่าใช้วิธีนี้ลูก
เก็บกัน
เอาทีเอาถอดออก
อะแบ
ไหนอ่ะมา
อะแบ
อ่ะเบ
อะแบ
บา บอ
นี่เขา
ทำให้พ่อพ่อดูเออ
เขาพยายามนะ
โอ้ยโอ้ยอย่าถีบลูก
มาแล้วมาแล้วไอ้คนนี้มาแล้ว เธอนี่นะ
เนี่ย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  เกเรเหรอ
ไหนอัมวาก่อนอัมวา อัมวา เอออัมวา
ไปแล้วเหรอลูก คนนั้นไปแล้ว คนนี้ยังเล่นต่อไหม ไม่แล้วนุ๊ก ไป
แดง
โอ้เสียงดัง
ลุกขึ้นเลยลูกกี้มานั่ง นั่งแล้วอัญญาไหนลูก นอนไม่ได้
อย่าทำไร อย่าไปไหนอะลูก หืม
ดูจ้ายัง ดูจ้าแล้ว ดูจ้า อ่ะเข้ามา ทางนี้ลูก
ทางนี้ นี่ ทางนี้ลูก ผิดทางแล้วนี่เขาอยู่ทางนี้
ทู
อีกทางหนึ่งทุกจ้า หมุนไปอีกทางสิลูก ผิดทางแล้วเราอ่ะ
ทูจ้า
อ่ะทุจ้าทุจ้าหน่อย ทุจ้า
ไอวาไอวาทูจ้าสิ ไอวาทูจ้า
อันนี้กันเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเก่งมากลูกดูยิ้มพนมมือสวยเลย ไอวาทุจ้าสิไอวาทุจ้า
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็น
นั่งนี่นั่งนี่อ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้าเลยดีสิลูก
ไอวาทำให้น้องดู อ๋อเดี๋ยวฉี่ฉี่
เอาไปไป วุ่นวายสุดๆไปเลย โอเคลูกออกเดินทางไปเลยบ๊ายบาย
ลูกโป่งในลูกโป่ง พี่เปิ้ลกลับหน้ากล้องได้ นี้ใช่ไหม เป่า เป่าโชว์เป่าลูกโป่งโชว์ โอ้โหนี่กินสบู่เข้าไปป่ะลูกถึงเป่าได้เยอะขนาดนี้ลูก อัญญาอัญญาลูก อัญญาจ๋าเนี่ยโชว์ โชว์ลูกโป่งนะลูกโป่ง โอ้โห ลูกโป่ง
อือหือมัน
มองนี่ลูกว้าวใหญ่จังเลย ว้าว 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 ว้าวใหญ่มากเลยลูก ลูกโป่งเดี๋ยวลูกโป่งไปใหญ่ว้าว ลูกโป่ง ว้าวปุ๊บ นี่ มองมองคุณย่าคุณย่าอยาก โชว์โชว์ โป่ง ว้าวโอ้โห อะปุ๊บลูกโป่ง
อือหือมันดีเนาะ
มันใหญ่เลยโชว์ลูกโป่งว้าวใหญ่มาก ใหญ่มาก หนุกกันใหญ่
แม่ปากกาทิ้งให้
มองนี่ลูกว้าวใหญ่จังเลย
ขอชอบ
ว้าว ว้าว ว้าว
ส่งให้มาก
ว้าวใหญ่มากเลยลูก ว้าวปุ๊บ
นะ
ลูกโป่งในลูกโป่งใบใหญ่ว้าวปุ๊บ ว้าวปุ๊บ
ไม่หยุดเลย
ว้าว ลูกโป่ง ว้าวปุ๊บ อ่ะมองมองคุณย่าคุณย่าอยาก
แกล้งหลาน
ตุ๊บ โชว์โชว์
โอ้โห ใหญ่ขนาดนั้นนะลูก
เราต้องกลับกล้อง วาย